สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ก็พ่อเรียกกับสาวบันดอนครับพี่น้อง วันนี้อีสานบ้านดอนก็จะมาบอกวิธีเผาถ่านเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับเผาถ่านเตาผีครับ หลังจากคลิปก่อน เขาบอกวิธีปั่นเตาถ่านเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็จะมาบอกวิธี เผาถ่านครับกับวิธีอาบน้ำเตาครับพี่น้องครับ กำลังเผาเลยครับนี่ ครับ อันนี้ก็เผาเป็นคืนที่สองเด้อพี่น้องมื้อที่สองแล้วครับ เตาไม้เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ การเผาถ่านก็ ดังไฟใส่ปากเตาอย่างนี้แหละครับ จุไปเรื่อยๆครับพี่น้อง จุใส่ไปจนกว่า เตาสิติดเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ยังไม่ได้ติดครับพี่น้องครับ เห็นแตกทั้งซี่กะ บ่ต้องไปตกใจเด้อพี่น้องเด้อธรรมดาครับเตาไหม้ครับ เดี๋ยวผมสิบอกวิธียาเตากับอาบน้ำเตาอยู่ครับพี่น้องบ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวจะเบิ่งกันครับ อันนี้คือขั้นตอนการ เฮ็ดน้ำส้มควันไม้เด้อพี่น้อง นี่ครับ ตอทองที่ครับสังกะสีครับไผมีอันใดกะ มีไม้ไผ่จอไม้ไผ่ก็ได้ครับ อันนี้ใส่สังกะสีเนาะพี่น้องเนาะ กับตอทอขึ้นนี่นะ น้ำส้มควันไม้ก็ยดลงนี่ครับ ตัวนี้ยังถ้าได้ใช้งานได้บ่ได้ครับนี่ครับมันยังใสๆอยู่ครับต้องให้มันเข้มข้นกว่านี้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ใส่ผ่านะพี่น้องเด้อ ผ่าชุบน้ำครับ นี่ครับพิดตรงนี้ไปครับนี่ พิดตรงนี้ไปครับ ให้มันขึ้นในทางเดียวครับพี่น้องขึ้นในทางพุ่นครับ ตอนนี้เตายังไม่ติดปานนี้ครับพี่น้องครับควันมันยังไหลายครับ เดี๋ยวจังรอเบื้องตอน ไฟมันติดแล้วพี่น้องเนาะเตาติดแล้วพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมจะมาอาบเตาให้เบิ้งครับ นี่ครับ อาบเตายาเตาซุ่มมันแตกกันแล้วครับ เดี๋ยวรอให้เตาติดกันครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ ถ้าควันไฟยังเป็นค่อยๆจังซี่เบาๆจังซี่แสดงว่า ไฟท่านได้ติดแล้วพี่น้องเด้อ นี่ครับควันยังเป็นสีหมอกๆขาวๆอยู่ครับ ยังใสอยู่ยังบ่ได้ ขุ่นครับ เดี๋ยวถ้าควันไฟมันขุ่นขาวๆใหญ่ๆเอิ้นควันบ้าครับ ไฟมันติดเดี๋ยวสีมาให้เบิ่งอีกทีหนึงครับ ตอนไฟติดนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ นี่แสดงว่าให้ได้ติดครับนี่ ถ้าเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับพี่น้องครับ เตาติดแล้วครับ เตาติดแล้วสิเป็นลักษณะนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ ควันก็จะออกขาวๆไปนี้แหละครับ อันนี้ก็เอิ้นควันบ้าครับนี่ นี่ครับ ขั้นตอนนี้ก็ ต้มเอาน้ำส้มควันไม้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เริ่มต้มเอาแล้วครับ ครับพี่น้องครับ ส่วนที่แตกร้าวนี่ เดี๋ยวผมสิมาบอกวิธีอาบน้ำเตาเด้อพี่น้องเด้อวิธียา เดี๋ยวมือเศร้าไปแล้วครับ ขั้นตอนนี้พอแปะเตาติดแล้วเขาก็ มาผ่อนไฟเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ปอง ดังไฟเขาเนี่ยครับปิดไว้ครับพี่น้องครับ แต่ปิดสนิทเด้อปิดให้พ่ออากาศเขาได้ครับ พ่อเต่าบดับเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ปิดลักษณะนี้แหละครับเอาดินมาใส่นี่จักหน่อย ให้ ปอง ช่องลมเขาได้หน่อยหนึ่งนะพี่น้องเนาะ เอาดินอัดไว้แล้วครับ เราจะไปโกยดินมาอัดเดี๋ยวครับ เตานี่ผมใส่เวลา2 มื้อเกือบ3 มื้อแล้วพี่น้องเด้อ ใส่เวลาโดนแน่เพราะว่า ผมใส่ไม้ดิบแล้วพี่น้องเนาะ กับอีกปั้นเตาไม้ ครับมันก็เลย ใส่เวลาโดนแน่ครับ ใส่ไม้ดิบครับพี่น้องครับข้างในครับ ตัดสดครับ ถ่านไม้ดิบนี่ ชีวิตคุณภาพดีกว่าถ่านไม้แห้งนะพี่น้องเด้อ ครับนี่ครับ ปิดปากเตาไว้ครับพี่น้องครับ ตรงไว้หน่อยหนึ่งเลยพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าผมสิมาบอกวิธี อาบน้ำต่อครับพี่น้องครับ ยังติดตามบ้างครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับสวัสดีตอนเช้าครับ เตาติดแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาบอกวิธีการอาบน้ำเตาเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับอุปกรณ์เราก็จะมี ดินทรายเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ ดินทรายน้ำ ไห้น้ำหน้านะครับพี่น้องบ่แม่นดินทรายก่อสร้างเด้อพี่น้องดินทรายครับ ดินแบบนี้ครับ กับดินเหนียวพี่น้อง ไม้หนึ่งครับนี่ ผสมกันครับ เดี๋ยวสิผมบอกวิธีผสมครับนี่ครับ เบื้องการผสมครับ นี่ครับพี่น้องครับวิธีการผสมครับ เอาดินทรายใส่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ดินทรายใส่ครับ ใส่ประมาณเกือบ เต็มคุนั่นแหละครับ ครับ ประมาณนี้พอครับ ผสมกับดินเหนียวครับพี่น้องครับ ดินเหนียวกำหนึ่งครับนี่ครับ เอาน้ำใส่ครับ น้ำใส่จะขันหนึ่งครับพี่น้องครับ นี่ครับ คนมันเข้าครับพี่น้องครับคลุกเข้าครับ มันเหนียวเหนียวเข้ากันเลยนะพี่น้องเด้อ เพราะว่าเขาจะใส่น้ำตัวนี้ไปอาบน้ำเตาครับ ให้มันไหลซึมเข้ากับ รอยร้าวเตาที่มันแตกแล้วพี่น้องเนาะ เอิ้นยาเตาพร้อมแล้วครับทั้งอาบทั้งยาแล้วครับ ครับปั้นออกครับพี่น้องครับ นี่ครับเป็นหากไม้ครับหากหญ้าครับ เบาครับ ปั้นออกเอาแต่น้ำขี้ตมครับพี่น้อง นี่ครับ ปั้นออกครับ ก้อนหินก้อนหินกับ ปัดดอกเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย นี่ครับ โอเคแล้วครับพี่น้องครับ ไปเบื้องตอนอาบครับไปนี่อาบน้ำเตาครับ นี่ครับพี่น้องครับ รอยล่าวครับนี่ครับ แม่นเบิดเลยครับนี่ พี่น้องวิธีอาบน้ำเตาครับ เด้อพี่น้องเด้อ ตักอาบตักลาดเลยครับนี่ ลาดมาตรงสูงๆเลยครับพี่น้อง ลาดมาตรงหลังเตาเลยครับ ให้มันไหลลงมาเนาะพี่น้องเนาะ มันสียาซึมเข้าไปน้ำร่องนี่ครับ ไหลเข้าไปน้ำร่องรอยแตกเนาะครับพี่น้องเนาะ ครับ ยาเข้าไปเลยครับพี่น้อง ถ้าเตาห้อนก็นี่ก็มีถุงมือใส่ถุงมือด้วยพี่น้องเด้อ นี่ครับพี่น้องครับ อาบไปเรื่อยๆครับอาบจนทั่วเตานั่นแหละครับ นี่ครับ อาบน้ำเตายาน้ำเตาแหละครับเพื่อน แต่พื้นที่โบราณนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ หมดแล้วก็จังผสมใหม่นะพี่น้องเนาะ นี่ครับ โอเคแล้วครับ นี่ครับพี่น้องครับ การอาบน้ำเตาเขาก็อาบแล้วเหรอครับ นี่ครับ อาบแล้วเหรอครับพี่น้อง เอาก็จะอาบบางทีไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ จนกว่า จะปิดเตาเนาะพี่น้องเนาะจนกว่าควันสิเบิดครับการปิดเตาก็ ให้ควันมันหมดครับควันเป็นสีฟ้าๆจางๆนั่นแหละครับ เราจะปิดเตาเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะมาเบิ่งอีกทีหนึ่งตอนปิดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งอยู่ครับ นี่ครับอาบน้ำเตาแล้วเหรอครับ นี่ก็น้ำส้มควันไม้เขาครับ หลายๆเติบด้วยพี่น้องเด้อ ครับ กลัวสิปิดนี่ก็จะได้เต็มถังหมดแล้วครับเต็มคุหมดแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะมาเบิ่งอีกทีหนึ่งครับพี่น้องครับตอนปิดหน้าเตาครับ นี่ครับ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับผ่านไปแล้ว2 มื้อครึ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับหลังจากที่ เตาติดเนาะพี่น้องเนาะ คือควันหลายๆเดี๋ยวนี้ ควันหายแล้วครับเหลือจางๆครับนี่ ครับ ซ้ำนี่แหละครับควัน วันนี้ก็ ขั้นตอนการปิดเตาเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับควันไปแล้วก็จะปิดเตาครับพี่น้องปนี้ นี่ครับเริ่มต้นครับ เอาออกเลยครับนี่น้ำส้มควันใหม่เขาก็ได้ซ้ำนี่แหละ ครับในกระติกเด้อพี่น้องเด้อ ถือว่าได้หลายเติบอยู่ครับนี่ครับ ขั้นตอนการปิดเตาครับพี่น้องครับ เอาออกเลยครับพี่น้อง ท่อนี่มั่งออกเลยครับ นี่ครับเตาเฮา เก็บออกเลยครับก็จะปิดปากแปลวเตาเลยพี่น้องเด้อหูควันไฟครับ หูจูไฟครับนี่หูปากเตาครับนี่ นี่ครับ นี่เขาไว้จงป้องน้อยๆแบบนี้ครับ ตอนเตาติดเนาะ นี่ครับพ่อเลยล่อไฟครับนี่เตาก็ยังห้อนอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับแต่ว่าก็จะปิดเตาแล้วครับนี่ครับเพราะว่า ได้เวลาปิดแล้วครับนี่ครับ เบื้องวิธีปิดเตาครับพี่น้องครับบัดนี้ปิดปากก่อนนะพี่น้องเนาะ ปากปองไฟกันครับ นี่ครับพี่น้องครับขั้นตอนการปิดปากเตาครับ เขาก็นวดเอาดิน จากนี่เด้อหน้าเตาหรอกพี่น้อง ดินกี่ต้มครับเอาน้ำใส่ให้มีกี่ต้มครับ น้ำใส่เป็นกี่ต้มปิดปากเตานะครับนี่ครับปากเตาครับ ปิดแม่มันเรื่อยๆแล้ว นี่ครับขั้นตอนการปิดเตาดับไฟเตาครับตรงนี้ โปะเลยครับหมดต้มเป็นต้มพี่น้องเด้ออย่าให้มันฟิวเด้อพี่น้องเด้อแถวนี้บัดนี้เด้อ ปิดให้มันสนิทเลยครับนี่ครับ ปิดให้มันสนิทเลยอย่าให้อากาศเขาได้ครับอากาศเขาได้เดี๋ยวเตาติดอีกครับ เดี๋ยวสิบ่ได้ทานเด้อพี่น้องเด้ออากาศเขาได้ ห้ามอากาศเขาได้ครับช่วงนี้ ปิด ทั่วเตาเลยครับ นี่บางไดมันฟิวกับปิดให้มันเบิด ไม่ให้อากาศเขาได้ครับ นี่ครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับขั้นตอนนี้สำคัญมากเลยครับ ปิดปากกับปิด ปล่องไฟเด้อสองหม่องเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็น้ำเตาก็อาบอีกเด้อพี่น้องเด้ออาบจนมันเย็นหมดแล้วครับ อาบน้ำเตาครับเพราะว่าเป็นเตาไม้เนาะ คือเตาเก่าดิ เตาถ่านเตาไม้ นี่ครับพี่น้อง ปิดให้สนิทเลย ครับ โอเคครับ อันนี้ก็ลูกควันไฟเลยพี่น้องเด้อ ปากแปลวแล้วครับลูกควันไฟปิดเครื่องครับพี่น้องครับ เอาออกเลยครับ นี่ครับ ลูกควันไฟเฮา หาดินอัดได้ด้วยพี่น้องเด้อปิดเลยครับ ปิด หอนแน่เลยพี่น้องเด้อนี่ครับ หนวดดินครับ หนวดดินเหนียวห้องนี่ละ ใกล้ๆนี่แหละครับ ปิดเลยครับ ดินบ่พอ หนวดเป็นขี้ตมนะพี่น้องเด้อ มันอยากแล้วเนี่ยอยู่นี่ ปิดเลยครับ ปิดให้สนิทด้วยพี่น้องเด้อ นี่ครับพี่น้องครับ หลังจากที่เราปิด เตาแล้วเนาะเราก็สิมาอาบน้ำเตาเด้อพี่น้องเด้อขั้นตอนสุดท้ายครับนี่ครับ อาบน้ำเตาครับเพื่อลดความร้อนครับ เพื่อยา รอยร้าวรอยแตกนี่พร้อมครับ ปล่อยขี้ตมเด้อพี่น้องเด้อ เทอาบเลยครับ เทอาบเลยอาบทั่วเตาเลยเด้อพี่น้องเด้อ อาบตรงรอยแตกน้ำครับนี่ให้มันซึมเข้าไปครับ น้ำขี้ตมก็จะไหลซึมเข้าไปครับ เอาก็จะลดความเย็นลงแล้วก็บ่แตกบ่ร้าวเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ตอนสุดท้ายแล้วครับ เทใส่มันเต็มๆเลยครับพี่น้อง นี่ครับ เทใส่ไปเลย เทใส่แล้วก็ลูบเด้อพี่น้องเด้อ ลูบครับมันเป็นเนื้อเดียวกันครับ นี่ครับเฮ็ดจังซี่แหละครับพี่น้องเฮ็ดไปเรื่อยๆครับจนมา ทั่วเตาจนมาเสร็จพี่น้องเนาะ ครับ อาบน้ำเตายาเตาครับพี่น้อง ครับ เฮ็ด หมดเตาเลยพี่น้องเด้อ อาบหมดเตาเลยครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับ อาบน้ำเตาแล้วเหรอครับ เขาก็จะอาบแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยพี่น้องเด้อ อาบจนว่า เตาเย็นพุ่นแล้วครับพี่น้องจังสิเอาถ่านออกได้เนาะ นี่ครับเวลาเอาถ่านออกก็เอาออกทางข้างนะครับ ทางข้างของ ปล่องไฟเด้อพี่น้องเด้อนี่ปล่องไฟครับ ออกด้านข้างครับพี่น้องครับ นี่ครับ อาบไปเรื่อยๆจนกว่าเตาสิเย็นเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ ประมาณนี้สัก2-3 มื้อไปแล้วเขาจะเปิดเตาได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับมื้อนี้ครับ ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องแค่นี้แหละครับพี่น้องครับ ฝากเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ครับแค่นี้แหละครับพี่น้องครับสวัสดีครับ ได้แล้วครับเตาห้อครับ <laughs> เดี๋ยวลองเดี๋ยวคือเอาถ่านออกครับบัดนี้ สำเร็จแล้วครับ สวัสดีครับ